กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับสำหรับในส่วนของคอนเทนต์วันนี้ ผมจะมาประกาศนิดนึงนะครับกับในส่วนของทัวร์นาเมนต์ 2025 หรือว่างานแข่งที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับเป็นอะไรมีอะไรรายละเอียดมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเติมเกม Cabal Infinite Combo และก็เกมมือถือทั่วไปนะครับสามารถที่จะใช้บริการ Stera Go Plus ได้นั่นเองนะครับ
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus
แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับใครที่ยังไม่รู้จัก UG Phone นะครับก็สามารถที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับกับ UG Phone นะครับ
UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผม nutserx นะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ 2025 และก็รายละเอียดต่างๆนั่นเองนะครับจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะก่อนอื่นก็นี่นะครับตัวละครของผมตอนนี้ก็ใส่ของประมาณนี้อยู่นะครับก็กำลังคิดอยู่ว่า จะเล่น ID ใหม่ดีไหมนะครับเพราะว่า หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวก merit หรือว่าในส่วนของสมุดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยคิดอยู่ว่าจะกัดฟันเล่นต่อไปนะครับทำสมุดใหม่หรือว่าจะหา ID ใหม่จะคุ้มกว่ากันนะครับก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่า เราจะเอายังไงกับตัวละครดีๆแต่ว่านะครับเบื้องต้นของที่ใส่อยู่ผมก็คิดว่ามันก็โอเคนะมันก็โอเคอยู่นะครับแต่ก็แค่แบบ พื้นฐานหรือว่า ในส่วนของไส้ในมันไม่ค่อย work นะครับถ้าเกิดแบบเราซื้อใหม่เลยกัดฟันในส่วนของ ID ใหม่แล้วก็หาตัวที่สมุดแน่นๆยืนพื้น 150,000 ถึง 200,000 ผมก็คิดว่า ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับแล้วก็เอาของพวกนี้นะครับขายเอา gem ก็ได้นะ ก็น่าสนใจเหมือนกันยังไงเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับละครตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ปี 2025 กันหน่อยแล้วกันนะครับงานที่จะถึงนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของทัวร์นาเมนต์ 2025 Thailand Championship นะครับก็สำหรับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับเปิดวันที่ 25 ตุลานะครับเวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะครับ ประกาศสายการแข่งขันนะครับวันที่ 25 เวลา 9 โมง 45 ถึง 9 โมง 55 นะครับแล้วก็เริ่มการแข่งขันวันที่ 25 เวลา 10 โมงเนาะก็ตรงนี้สามารถที่จะมาดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะฮะหมายเหตุนะครับหัวหน้าทีมจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบการตัดสินใจทุกอย่างของทีมนะครับหากทีมใดไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันตามกำหนดได้ทีมงานฝ่ายตรงข้ามจะได้รับชัยชนะไปโดยอัตโนมัติและก็ข้อสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นสำรองจะต้องเล่นในทีมใดทีมหนึ่งเท่านั้นห้ามย้ายทีมจนกว่าจะ จบการแข่งขันหรือแข่งรายการนั่นเองนะครับ คุณสมบัติตัวละครผู้ลงทะเบียนนะครับข้อมูลการสมัครต้องเป็นความจริงทั้งหมดนะครับหมายเหตุนะผู้เล่นจะต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเพื่อยืนยันตนนั่นเองเช่นใบขับขี่แล้วก็อื่นๆนั่นเองนะครับรูปแบบการแข่งขันจะแข่งขันผ่านแผนที่ Lakeside นะครับแล้วก็รูปแบบการแข่งขันจะเป็น 5 vs 5 นะครับระบบการแข่งขันจะเป็นในส่วนของ Double Elemental นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้เลยนะครับหมายเหตุนะครับใช้ ID และอุปกรณ์ที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ในการแข่งแล้วก็ใช้เครื่องส่วนตัวของผู้เล่นหากเครื่องมีปัญหาระหว่างแข่งขันสามารถใช้เครื่องสำรองจากทีมงานได้อันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับถือว่า เตรียมงานได้ดีนะครับรูปแบบการจับคู่การแข่งขันนะทีมงานจะให้ผู้เล่นจับฉลาก นะเบื้องต้นก็จับฉลากเลยอะสายไหนเจอสายไหนนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับการแข่งขันนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับจำนวนการแข่งขันทั้งหมดนะครับ8ทีมการแข่งขันแบบ Best for 3นะครับชนะ2ใน3นั่นเองนะครับทีมที่แพ้ จะตกลงสู่สายล่างครับก็ขึ้นตามสายไปเรื่อยๆนะครับตามนี้เลยกติกาการแข่งขันนะครับใช้เซิร์ฟเวอร์จริงในการแข่งขันแล้วก็ในส่วนของ Channel ทางทีมงานจะแจ้งอีกครั้งในส่วนของการแข่งนะครับแล้วก็ข้อ2นะครับการแข่งขันใช้ ID ที่ทีมงานเตรียมเอาไว้เท่านั้นนั่นเองนะครับหากพบการสลับตัวหรือใช้ช่องว่างใดๆก็ตามทีมงานขอสงวนสิทธิ์ปรับแพ้ไปเลยข้อ3ภายในทีมเดียวกันห้ามใช้อาชีพซ้ำนะครับอันนี้คือกฎมันมีอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็ข้อ4ชื่อตัวละคร ต้องใกล้เคียงตามที่กรอกแบบฟอร์มเอาไว้นั่นเองนะครับข้อ5การแข่งขันจะต้องเตรียมตัวการแข่งขันก่อนนะครับ30นาทีหลังลงทะเบียนนะครับผู้เล่นจะมีการ ตั้งค่าตัวละครและก็ skill จำกัดอยู่ที่5นาทีเท่านั้นนะครับก็ ผมคิดว่าอาจจะ10นาทีก็ยังโอเคนะ5นาทีอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ข้อ7นะครับระหว่างการแข่งขันจะต้องเปิดของสวมใส่ตลอดเวลานะสามารถที่จะเช็คดูได้นั่นเอง นะครับแล้วก็มีหัก ในส่วนของคะแนนด้วยนะใครทำผิดกฎนะครับ ข้อที่ 8 สามารถใช้ Battle Mode ได้ทั้งหมดนะครับ 3 ระดับเนาะแล้วก็ข้อ9นะครับก่อนเริ่ม map นะครับการแข่งขันจะโยนเหรียญหัวและเหรียญก้อยสำหรับทีมที่ทายถูกจะถือว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายการชุบชีวิตตัวละครที่กำลังแข่งขันถูกสังหารไปแล้ว แต่ละทีมมีโควต้าที่จะคืนชีพได้สูงสุดทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ ข้อ 14 นะครับ อันนี้ขอข้ามหมายเหตุการชุบชีวิตไปก่อนแล้วกัน แต่ว่า ก็บอกได้เลยว่ามีส่วนสำคัญมากๆนะในส่วนของการชุบ เพราะว่าถ้าเกิดชุบแล้วไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ก็อาจจะมีการหักคะแนนเกิดขึ้น ก็อย่าลืมมาอ่านกันด้วย ข้อที่ 14นะครับห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 15 หากทีมใดเข้าสู่การแข่งขันไม่ครบ 5 คนทีมงานจะสละสิทธิ์ทันทีนั่นเอง นะครับแล้วก็ข้อ 16 นะครับหากมีผู้เล่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเข้ารบกวนในพื้นที่การแข่งขันจะถูกแบนยก IP ถาวรทันทีนะครับแล้วก็ข้อ 17 นะครับการแข่งขันประกาศให้ทราบภายใน 1 วันถัดไปหลังการแข่งขันนั่นเอง นะครับในเว็บไซต์ Cabal แล้วก็แฟนเพจ Cabal นั่นเองนะครับอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับการตัดสินของทีมงานถือว่าเป็นที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่คือเกณฑ์การตัดสินนะครับ ทีมแข่งขันนะครับจะมีเวลาการเตรียมตัวทั้งหมด 5 นาที ระยะเวลาการแข่งขัน 7 นาที ทีมที่สังหารได้ครบ 7 คะแนนถือว่าเป็นฝ่ายชนะ หากคะแนนเท่ากันทีมที่ทำ first kill จะได้เป็นฝ่ายชนะนะครับ skill ห้ามใช้นะครับอาชีพ Dark Mage ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าใครที่เล่น Dark Mage ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า skill มันขี้โกง ไอเทมที่ห้ามใช้นี่ฮะโอ้โห คือแบบเยอะจัดนะฮะ Sword Master Point Magic Master Point นะครับ อันนี้ห้ามใช้เด็ดขาด เพราะว่า มันเยอะมาก แล้วก็นี่เลยนะครับ Ki level 3นะ ห้ามใช้ แล้วก็เจาะทุกชนิดห้ามใช้นะครับ หากตรวจสอบพบเรียบร้อยนะครับ ปรับแพ้นะฮะ และถัดมานะครับนี่เลยนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับชุด costume ไปเลยและเงินสดมูลค่า 200,000 บาทนะฮะโอ้โห หนึ่งรางวัลต่อทีมนะ แล้วก็ Wallet Point มูลค่า 500,000 ต่อคน คนละ 100,000 point นะครับเออก็เยอะอะ คือก็เยอะอะประมาณ10,000นะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ gift box costume Gold Dragon Helmet ด้วยนะครับ เป็นหัวนะ ส่วนหัว นะครับเราก็จะมีในส่วนของนี่ด้วยนะครับ costume Gold Dragon นะครับ นี่มี max crit rate มีแบบ status เพิ่มด้วยนะ แต่ว่าลองสังเกตดูนะมันจะเป็น PVP Attack นะครับส่วนใหญ่ นั่นเองนะครับแล้วก็มีมังกร Dragon นะครับเพชรนะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตรงนี้ด้วยนะถือว่าเท่มาก นะผูกมัดได้ดีแล้วก็ถาวรด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลจากกล่องนะครับ นี่ตรงนี้สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ เอามาขายได้ ได้รับในส่วนของกล่องนะครับ Sword Amp Magic Amp นะครับ ระดับ Ultimate เลยนะ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ นี่รางวัลระดับ 2 นะครับ เงินมูลค่า 80,000 Wallet Point มูลค่า 300,000 คนละ 60,000 Point นั่นเองนะก็เยอะอยู่ดีอะนะครับ เราก็ยังได้ในส่วนของพวก costume ต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับ ได้สัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ได้ costume Black Dragon Helmet เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ได้พวก Ruby Effector บวก10ด้วยนะ โอ้เอาเรื่องจัดอะทุกคนแล้วก็รางวัลที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับมูลค่า 40,000 นะครับได้รับมูลค่า 100,000 Wallet Point คนละ 20,000 Point นะครับได้ในส่วนของสัตว์เลี้ยง Dragon มานะครับ Max Rate 2% 1 คน แล้วก็กระจายกันไปนะครับสำหรับในส่วนของพวก Arcana Chaos Guardian Lore 14 ต่างๆ อันนี้ก็ แลกกันไปใครอยากได้อะไรก็แล้วแต่นะครับไปแบ่งกันเอง รางวัลอันดับ 4-8 นะครับ 15,000 นะครับต่อทีมแล้วก็มูลค่าแล้วก็ wallet point นะครับได้ 50,000 ก็เท่ากับได้คนละ 10,000 point นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ของตามนี้เลย ก็ถือว่าคุ้มนะครับได้ DY Converter ได้ในส่วนของ Chaos Converter ได้ทุกคนอ่ะ5คนอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครนะครับที่อยากจะได้รับของฟรีนะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนถ้าคุณมีศักยภาพมากพอในการแข่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับในส่วนของ Thailand Championship 2025 Tournament นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับกับ Cabal Infinite Combo นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของการสรุปการแข่งขันให้ฟังนะฮะก็บอกเลยว่า ของดีมากนะครับแต่ว่าก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ฝึกซ้อมให้ดีนะครับยังไงก็ไปเจอกันวันที่ 25 ตุลานี้นั่นเองนะครับกับงานแข่ง Cabal Infinite Combo 2025 วันนี้ผม nutserx ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับ